พ่อค้าคนหนึ่งกำลังเดินอยู่บนภูเขา โดยมีห่านสองตัวอยู่บนหลัง ทันใดนั้นมีมือยื่นออกมาจากข้างหน้า พ่อค้าเดินเข้าไปดูว่าเป็นอะไรและพบชายอีกคนนอนอยู่บนพื้น พ่อค้าตกใจมากจนเขารีบวิ่งหนีไป เพราะเขาเห็นว่าชายคนนั้นกลายเป็นปีศาจจิ้งจอก แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งยังไง ปีศาจจิ้งจอกก็จะยังคงดักรอเขาอยู่เสมอ พ่อค้ามองไปในทิศทางที่ปีศาจจิ้งจอกชี้ไป และเห็นว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของภูเขาในตอนนั้น ปีศาจจิ้งจอกหายตัวไปอย่างกระทันหัน เขาปรากฏตัวแล้วลงไปในตะกร้าไม้ไผ่ของพ่อค้า จากนั้นเขาก็ยกมือขึ้น และควบคุมพ่อค้าให้เดินไปข้างหน้าด้วยพลังลึกลับ พ่อค้าไม่รู้ว่าเขาเดินไปนานแค่ไหน กว่าจะมาถึงยอดเขาในที่สุด ในเวลานี้ปีศาจจิ้งจอกก็นั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วกำลังกินห่านที่พ่อค้าเลี้ยงไว้ เพื่อเป็นการขอบคุณพ่อค้า ปีศาจจิ้งจอกจึงตัดสินใจเสนอน้ำชาให้เขาบางส่วน เขาเอื้อมมือเข้าไปในปากและดึงชุดชงชาที่อยู่ในชามออกมา พ่อค้าแค่จิบเดียว ก็รู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังขยายใหญ่ขึ้น ปีศาจจิ้งจอกเห็นพ่อค้าอยู่ในสภาพมึนเมา ก็บอกว่าเขาอยากจะนำคนที่เขารักออกมา เขาอ้าปากกว้างและกระต่ายตัวหนึ่งก็ถูกดึงออกมา กระต่ายกระโดดไม่กี่ครั้งและกลายเป็นปีศาจกระต่าย ซึ่งจากนั้นก็รินชาให้ปีศาจจิ้งจอกอย่างนอบน้อม ไม่นานนักปีศาจจิ้งจอกก็เมา เขานอนลงแล้วหลับไป ปีศาจกระต่ายบอกให้พ่อค้าเงียบไว้ เพราะกระต่ายต้องการนำคนที่มันรักออกมา โดยใช้วิธีเดียวกัน กระต่ายอ้าปากและคายหมูป่าออกมา ซึ่งจากนั้นก็กลายเป็นปีศาจหมูป่า ในขณะที่ปีศาจทั้งสองกำลังอยู่เคียงข้างกันดุจคู่รัก ปีศาจจิ้งจอกก็หาว กระต่ายรีบไปดูแลเขา ในขณะนี้หมูป่ามองไปที่พ่อค้าและทำท่าทางให้เงียบไว้เช่นกัน หมูป่าก็อยากจะนำคนที่มันรักออกมาด้วย จากนั้นมันก็คายห่านตัวหนึ่งออกมาจากปากของมัน ห่านบินไปรอบๆยอดเขาครั้งหนึ่ง และในที่สุดก็กลายเป็นผู้หญิง เธอสวยมากและพ่อค้าก็ตกหลุมรักเธอทันที ในขณะนี้หมูป่าก็เมา พ่อค้าเดินมาหาผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นห่าน และเธอก็ขอให้พ่อค้าพาเธอหนีไป แต่พ่อค้าลังเล มนุษย์จะตกหลุมรักปีศาจได้จริงหรือ พ่อค้าคิดอยู่นาน ในตอนนั้นเองปีศาจจิ้งจอกก็ตื่นขึ้น หมูป่ารีบกลืนห่านเข้าไป และจากนั้นกระต่ายก็กลืนหมูป่า พ่อค้ามองดูทั้งหมดนี้แล้วรู้สึกเสียใจมาก เขาพลาดโอกาสที่จะได้ห่าน และพลาดความรัก เมื่อกระต่ายตัวสุดท้ายถูกปีศาจจิ้งจอกกลืนเข้าไป มันก็โค้งคำนับให้พ่อค้าแล้วกระโดดหนีไป ทุกอย่างเรือนหายดูราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พ่อค้าไม่รู้ว่าเขากำลังฝันไปหรือเปล่า คุณคิดว่าเรื่องนี้สอนอะไร